วันนี้นะครับผม วันนี้อยู่ผมคนเดิมคนเก่าไม่ใช่คนใหม่นะผมฟังจากเสียงดูดิ โอเค วันนี้เราอยู่ใน map Tower Bridge ครับผม ซึ่ง map นี้นะครับผม คนสร้าง map นี้ก็คือ คนสร้างเดียวกับคนสร้างเดียวกันกับคนสร้าง Evade ครับผม ซึ่ง map Tower Bridge เนี่ยคือคนสร้างเดียวกันกับ Evade ครับผมใช่ครับ แล้วคนเข้าชมอ่ะ ดูคนเข้าชมดิ109 ล้านคนไหน ซึ่ง map Tower Bridge เนี่ยเป็น map คนสร้างเดียวกันเกี่ยวกับ Evade ครับผม แต่ map นี้สร้างตั้งแต่ปี 2020 ครับผม ส่วน Evade สร้างตั้งแต่ปี 2022 ครับผม ถ้าทุกคนไม่เชื่อครับผมว่า map นี้เป็นคนสร้างในวันเกี่ยวกับ Evade ครับผม คุณก็ดูตรงนี้ครับผม ให้จำตรงนี้เอาไว้ HEXAG ตรงนี้ตรงนี้ แล้วลองไปดู Evade ดู เนี่ยผม Evade เขาคือคนสร้างเดียวกับ Evade ครับผม map Tower Bridge นะครับผมแต่ Evade สร้างแต่ปี 2022 ครับผม แล้วก็คนเข้าชมเนี่ย เยอะกว่า Tower Bridge อีกด้วย 2,079 ล้านเนี่ย ว้าว เยอะมาก โอเค งั้นเราไปเริ่มเล่น map Tower Bridge กันเลยดีกว่า ไป โอเคนะครับผม เราเข้ามาในเกมแล้ว แล้วโคตร lag เลยทำไมมัน lag จังเลยเนี่ย แล้วตอนนี้ผมเพิ่งเลเวล4หรือเปล่าวะ แล้วตอนนี้ผมเลเวล4แล้วนะครับผมใน map นี้ ทุกคนครับ ผมอยากให้ทุกคนฟังอะไรบางอย่าง เปิดเสียงให้ดังสุด ดังสุดๆไปเลย ทุกคนลองฟังเสียงนี้นะครับ มันคือเสียงปุ่มอะที่เรากดหนาในอีเวนอะเสียงเหมือนเป๊ะเลย แล้วแต่เชื่ออะไรก็เหมือนดูปุ่มตั้งค่าตรงนี้ดิ เหมือน Evade เหมือน Evade เป๊ะเลยอะและตรงนี้นะทุกคนใน Evade นะมันจะมีโอโบด้วย มันจะมีโอโบใช่ไหมโอโบโอโบอยู่สถานที่ต่างๆ ซึ่งใน map นี้ก็มีโอโบเหมือนกัน นี่โอโบโอโบโอโบมานั่งซึมอยู่ตรงนี้ว่ะทุกคนดูดิไม่ได้นั่งซึมนะมานั่งยิ้มชัดๆพร้อมกับโบโบมันหันมันมองโบโบตัวจิ๋วก็มีโอโบด้วยเห็นไหมนี่มันเนี่ยแบบเนี้ยคือคนสร้างเดียวกับ อีเวทครับผมดูดิมีโอโบด้วย ถ้ามันไม่มีโอโบนะแสดงว่ามันไม่ใช่แบบอะไรวะอีเวทนะมันจะมีโอโบใช่ไหมจะมีตัวละครโอโบอยู่แล้วก็มีโอโบอยู่ตามตำแหน่งทุกตำแหน่งเลย แล้วแน่ก็มีโอโบแน่คนสร้างเดียวกันกับอีเวทแล้วผมก็มีตัวละคร3ตัวผมก็คือตัวนี้ ตัวที่มันถือไม้ stick หน้าม้ามันชื่อว่าอะไรวะหนังสติ๊ก ตัวแรกเลยตัวนี้ราคาแค่200 บาทหรือเปล่าไอตัวเนี้ยถ้าเราเล่นเกมเนี้ยครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นตัวฟรีครับผมตัวฟรี แล้วถ้าเราจะวางตัวนี้ผมเราต้องใช้เงิน200 บาท ตัวต่อไปตัวนี้หน้าไม้ ตัวที่ถือหน้าไม้ ตัวนี้ผมก็ซื้อมาเหมือนกัน ตัวนี้ราคาเท่าไหร่แล้ววะ ตัวนี้ราคา200 บาทครับผม ถูกมากๆ แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นตัวนี้ผมให้เราบอกชื่อตัวเราแล้วกัน ตัวแรกเลยเขามีชื่อว่า สติงเกอร์ครับผม สติงเกอร์ ความเสียหาย1 cooldown 1.6 ช่วง 25ครับผม แล้วต่อไปตัวต่อไปเป็นตัวถือหน้าไม้ มีชื่อว่า คอสโบ คอสโบส คอสโบส ตัวต่อไปมีชื่อว่า ตู้แช่แข็งครับผม ใครเป็นคนตั้งชื่อมันวะ โอเค ราคา 450 บาทนะครับผม ผมมีตัวละคร3ตัวแค่นี้แหละ แล้วผมก็มีเงินอยู่ 421 บาทครับผม แล้วเราไปเล่นกันเลย ไป ผมจะสร้างเซิร์ฟเวอร์เอง ครับผม ก็ แก้ไขแผนที่ดีไหม ไม่ ผมใช้แผนที่อะไรอยู่ ใช่ไหม ง่าย โอเค เดี๋ยวผมจะไป ดูกันเลยไป โอเคกำลังเข้าไป นะครับผม Tower Blitz นะครับผม ลืมบอกไป map นี้เป็น map แนว Tower Defense นะผมเหมือนกับ Skibidi Tower เหมือนกับSkibidi Tower Defense เลย แต่แค่มันเป็นคนละ map มันไม่ใช่ Skibidi Toilet นะผม แต่เนี่ยมันไม่ใช่ Skibidi Toilet นะ อย่าเข้าใจผิดนะมันเป็น map แนว Tower Defense น่ะ แนว Tower ทำไมมัน โอเค map แนว Tower Defense มี map แนว Tower Defense เยอะเลยครับผมหลาย map อย่างแรกวางตัวนี้ก่อนเลย เหมือน Evade อะเหมือน Skibidi Tower Defense แต่แค่มันแค่ หน้าจอ texture เกมมันไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง นะผม วางเจ้า Stinger วางไว้ตรงนี้ วางเจ้า Stinger วางมันไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะวางไอ้เจ้าตู้แช่แข็งครับผม วางไว้หน่อยดีใกล้ๆ Stinger แล้วกัน มันเงินไม่พอ มันไม่พอ แล้วผมจะวางตู้แช่แข็งแล้วอ่ะ โอเค Stinger ตัวนี้เรา damage น้อย ส่วนเจ้าตัวนี้ damage เยอะ ส่วนเจ้าตัวที่มัน damage น้อยไม่สุดแล้วก็วงน้อยวงไม่ค่อยกว้างก็คือเจ้าตู้แช่แข็งนี่แหละ มันแบบไม่มีแทบจะไม่มี damage เลยอะแต่มันมีประโยชน์ตรงที่ มันจะอะไรวะ มันจะทำให้ตัวศัตรูอะมันแช่แข็ง แล้วพอแช่แข็งใช่ไหมสมมติ เราวาง Stinger ใกล้ๆเจ้าตู้แช่แข็งใช่ไหมแล้วมันฉีดใส่ไอ โอเค แล้วมันฉีดใส่ศัตรูใช่ไหม Stinger ก็จะมีเวลาในการยิงพวกนี้ครับผม ก็ถือว่าดีเลยพอสมควร ค่อยอัพ อัพเลยดีกว่า มีตัวหลุดไปตัวหนึ่งชิปแล้วหลายตัวเลย ผมต้อง อะไรอ่ะ อุ้ย เร็ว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 เหลืออีก3 วิ เฮ้ยมีตัวเข้าไปหนึ่งตัวแล้วเหรอ โอ้เงินไม่พอ บวกกับเงินไม่พอเนี่ย ลืมดูยอดเงินนะผม นี่เงินพอแล้ว โอเค มันก็ ข้อเสียของแบบนี้ก็คือมันไม่วิ่งเร็วครับผมไม่เหมือนกับ Skibidi Tower Defense นะครับผมที่แบบวิ่งแม่งโคตรเร็วเลยครับผม แม่งเอ้ย ผมต้องวาง Stinger อีกมั้ยดีไหมวะ ผมต้องอัปเดต Stinger แล้ว500 บาท โอเค ผมต้อง เงินมันไม่พออ่ะ แล้วมันก็หลุดไปตัวหนึ่งแล้วด้วยอ่ะแต่ไม่เป็นไรวาง Stinger วางไว้ตรงนี้ ตายเงินไม่พออีก เร็ว เหลืออีก4 วิเองอ่ะเร็วจะอัปเดต Stinger ขอบคุณ กูแน่เงินผมบล็อกแม่งเลยฮะบล็อกอ่ะมันบล็อกอ่ะบล็อกอ่ะเองบล็อกคุณบล็อกผม ผมก็บล็อกคุณกลับ ตู้แช่แข็งไม่ค่อยอัปเดตเลย ผมต้องวางศัตรูตัวหนึ่งวางตัวละครตัวหนึ่งวางไว้ตรงนี้ Stinger แล้วกัน Stinger Stinger วาง Stinger วางไว้ตรงนี้ ไอ้เจ้าตัวอะไรวะมันชื่อตัวอะไรแล้ววะอะไรเคาน์เตอร์เนี่ยไอ้ตัวนี้ผมวางน้อยมากเลย damage ก็ โอเคโอเคโอเค โอเค อัพเลยอัพเลยโอเคโอเคโอเค โอเค 2,000 บาทโอเค เดี๋ยวไม่ต้องอัปเดตให้ตัวนี้ มันจะโหดแน่นอนนะผมอัปเดตให้มัน ดูดิ นี่เครื่องที่3แล้วนะดูดิดู damage ถ้ำดิยัง99อยู่เลยอ่ะมีตัวหนึ่งหลุดไปตัวหนึ่ง โอ้ เยี่ยม เจ๋งเป็ด เสียงรถไฟแกเฮ้ยรถไฟว่ะรถไฟ จะบีบแตรทำไมอ่ะ อัพให้มันดีๆหน่อยตรงนี้ไม่ค่อยมีตัวละครเลยอ่ะ ผมต้อง ยังไม่พอใจนะ เฮ้ย เฮ้ยมันจะหลุดไปแล้วนะ เฮ้ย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 ไม่โดนว่ะ บล็อก ระดับสูงสุดโอเค โอเคขอบคุณมากที่ให้เงินผม แต่ผมต้องอัปเดตตัวเนี้ย ไอ้เจ้า ฮันอะไรกันไม่รู้อะ คอมโบ ชื่อว่าอะไรนะ crossbow ต้องอัปเดต crossbow ก่อน อย่างแรกเลยผมต้องอัปเดต crossbow damage มันแรงมากเลยทุกคนผมแนะนำเลยถ้าใครเล่นแบบนี้ให้อัปเดต crossbow เยอะๆเพราะ damage มันแรงนะผมแรงจัด บาลาดบอกบาลาดบอกหมาเห่ายังไม่กัด พูดอะไรของผมเนี่ย ดู เฮ้ย อัพเลยอัพเลย ผมต้องอัปเดตให้ crossbow อีกตัวหนึ่ง crossbow อ่ะ ผมบอก ผมพูดจริงนะมันมีประโยชน์สุดๆไปเลยอ่ะ มีกลิ่นอายที่คล้ายๆ Evade มากแบบ Tower Bridge Tower Bridge มันคล้ายๆ Evade มากเลย ทุกคนลองดูดิ มีความเป็นกลิ่นอายของ Evade ครับผม ลองดู อ้าว โอ้ผมตายว่ะ ความตายอ่ะ ดูดิ มันแปลว่าความตายแล้วดู นี่คือเวลาที่ผมทำได้ผม ความตาย โอ้แล้วคืนที่17แล้วด้วยอ่ะ ดูดิคืนที่17เกือบจะ18เกือบจะ20อยู่แล้วอ่ะ โอ้ มาตายอะไรตอนนี้เนี่ย ความตายครับผม ความตาย โอเค มันหลุดอะไรตอนนี้อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เลือด99ใช่ไหมแล้วไอ้เจ้าตัวนั้นอ่ะ ชนปุ๊บ อ้าว ตายเลยอ่ะ What อะไรวะ ความตาย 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 โอเค เราจะมาซื้อตัวละครตัวนี้ นี่ราคา500 บาทครับผม ซื้อเลย โอเค ซึ่งไอ้เจ้า ตรงเนี้ยช่องที่5ช่องที่5ช่องที่5ตรงเนี้ยเราต้องเลเวล25ถึงมันจะเปิดล็อกว่ะ อีกยาวไกลอีกนานเลยเดี๋ยวผมขอบอกอะไรบางอย่างครับผม ผมขอถามอะไรทุกคนบางอย่าง ผมขอถามอะไรบางอย่าง ทุกคนเคยเบื่อไหมทุกคนเคยเบื่อไหมที่ผมมัวแต่เล่นเกม Roblox นู่นนี่นั่นเนาะ แบบผมชอบเล่นเกม Roblox อะ ตอนนั้นอะตอนที่ผมยังไม่มีเกม Roblox อะตอนนั้นอะ ตอนนั้นอะผมเล่นเกมอะไรบ้าง ตอนที่ผมยังไม่มีเกม Roblox Super Star ใช่ไหม Super Star PK XD Minecraft อะไรต่อวะ PK XD Minecraft Among Us นะ แล้วก็ ทำไมมันมืดจังเลย Minecraft ใช่ไหมMinecraft หลายเกมเลย เกมอะไรบ้างอ่ะ ผมจำไม่ค่อยได้แล้ว เพราะว่าผมไม่ได้เล่นนาน เกม PK XD กับเกม Minecraft เนี่ยผมไม่ได้เล่นนานแล้วผมปัจจุบันเนี่ย ผมเล่นแต่ Roblox อ่ะเนี่ยผมเล่นแต่ Roblox ทุกคนเบื่อไหมผมเล่นแต่ Roblox แล้วผมบอกก่อนนะผมขอบอกอะไรบางอย่างนะผม คลิปหน้าผมคลิปหน้าผมจะถ่ายคลิปเกมอื่นแล้วผมจะไม่ถ่าย Roblox ไม่ใช่ดิ คลิปหน้าผมจะถ่ายคลิปเกมอื่นนะผม แล้วทุกคนไม่ต้อง ถ้าใครชอบผมตอนที่เล่นเกม Roblox นะผม ก็ไม่ต้องเสียใจไปครับผม ผมก็ยังถ่ายคลิปเกี่ยวกับเกม Roblox อยู่ครับผมแต่จะถ่าย นานมากขึ้นนะผมจะถ่ายเกมอื่นนะผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับ map Tower Bridge ครับผม เล่นแค่ตาเดียวพอตอนนี้ เล่นแค่ตาเดียวพอครับผม เพราะว่าแค่ตาเดียวเนี่ย ผมก็ แทบจะไม่รอดอยู่แล้วผม แค่แบบตายอ่ะครับแค่ ปกติแล้วเนี่ย พูดอะไรของผมนะ รู้ไปทำไม